กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้พามาเลาะจ้าพี่น้องจ้า เข้ามาส่องเบิ่งป่าที่เคยเก็บเห็ดประจำพี่น้อง น้ำท่วมเบิดเลยจ้ะ น้ำกำลังลดถึงแค่ขอบทางเองพี่น้อง บางหม่องต่ำแน่ก็น้ำไหลตาดๆ ขับรถไปน้ำแตกจากๆ เลยพี่น้อง
ป๊าดติโต
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลาวคิดฮอดป่าว่าไปส่องเบิ่งแหน่ ป่าเป็นจั่งใดว่าซั่น
ซูนเบิ่งแหน่น้ำนั่น ซูนเบิ่งแหน่
มาส่องเบิ่งพอหายคิดฮอดคิดถึงซื่อๆ ดอกจ้าพี่น้อง หม่องเคยหาอยู่หากินเนาะจ้า น้ำท่วมพี่น้องเพิ่นกะขนสัตว์เลี้ยงขึ้นมาไว้ที่สูงเนาะจ้ะ เพิ่นขนงัวขึ้นมาไว้อยู่ทางพี้ ฝั่งทางด้านนี้โชคดีแน่เนาะจ้ะ น้ำบ่ท่วม สัตว์เลี้ยงเพิ่นก็หากินได้ตามสำบายเลยเนาะจ้ะ มีแต่ตัวอ้วนๆ พี่น้อง ไปเที่ยวป่าบ่ได้หยังติดไม้ติดมือมา สิพาไปเลาะเบิ่งปลาข่อนพี่น้องจ้า อยู่ข้างคันแทแจงนาคือเก่านั่นล่ะจ้า ไปๆๆ ไปเบิ่งนำกันจ้า มีปลากับปลาเข็งน้อยคือเก่านั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ปลาอื่นก็เหลือส่วนน้อยเนาะจ้ะ พอได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำปันสู่กันกินมื้อแลงเนาะจ้ะ ยามปลาข่อนคนก็จอบพอคน นกก็จอบพอนกจ้ะพี่น้องจ้า จักไผสิทันไผดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จักน้ำน้อยน้ำหลาย ยามมาเบิ่งยามใดมีแต่นกแตกวือๆ ออกไปละจ้ะพี่น้องจ้า นี่ละ เหลือเพิ่นส่ำนี่ละพี่น้อง พอได้เฮ็ดกินแลงจ้า ขึ้นจากงานนามาก็เตรียมล้างใส่หม้อใส่ไหพี่น้อง เตรียมผักขะแยง ตะไคร้ พริก หอมแดงใส่ครก ตำโป๊กๆ ฟ้าวแหลก ฟ้าวมุ่น ฟ้าวเอาใส่หม้อพี่น้องจ้า สุดยอดเลยจ้ะ มื้อนี้บ่มีใบบักขามอ่อนก็ใส่บักขามเปียกแทนไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ผักขะแยงหอมๆ หว่านลงไปเลยจ้ะ คนให้เข้ากันบัดนี้ ปลาแดกปลาร้าใส่ลงไป ผงนัวตามลงมาพี่น้อง ใส่น้ำออเจาะ พออุกำลังแซ่บๆ อุปลาค่อปลาเข็งน้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง